ครั้งหนึ่งในชีวิตของหนูเกือบทำสิ่งที่ผิดพลาดครั้งใหญ่ แค่ความคึกคะนอง ความรู้เท่าไม่ถึงการณ์ของตัวเอง เพียงแค่
แกเห็นที่แชร์ในเฟซไหมเปิดลงเร็ว
ไหน
เนี่ยมึง
แชร์อะไรหรอ เฮ้ยใครถ่ายอ่ะ
เกินไปอ่ะ
แชร์กันมา
เฮ้ยมันต้อง
ไม่ใช่ก็ได้ เฮ้ยแกใช่คนนี้เปล่าวะ
เกินไปปะ
แฝดเปล่า
ยังกล้ามาโรงเรียนอีกเหรอ
โอ้ยอยู่ในโรงเรียนนะ
มันก็มี
เฮ้ยมึง ดูดิ เหมือนคนในคลิปเลยอะ
สวัสดีไม้ทำไมมาโรงเรียนเช้าจัง
อ๋อเดี๋ยวจะไปแล้วอ่ะไปก่อนนะ
เดี๋ยวไม้ใช่คลิปนั้นเหรอ
เอาไว้ค่อยคุยกันดีกว่านะ
ไม่ ขออธิบายได้นะไม้
ใช่ไหมไม่มีที่
ไม่ทำไมรีบขึ้นมา เมื่อกี้เขายังไม่ทันอธิบายอะไรเลยนะ
เอาไปไหนอะไปไหนเดี๋ยวก่อน
อิมจะทำอะไรอ่ะ จะยอมแพ้แค่นี้เหรอ
ก็ไม่มีใครเข้าใจเราเลยอะตอง
แต่เราไม่ได้ทำอะไรผิดนะ
ทุกคนก็เข้าใจว่าเราเป็นคนไม่ดีไปหมดแล้วอะตอง
เราก็ต้องพิสูจน์ว่าเราไม่ได้ทำอะไรผิดจริงๆอ่ะ ต้องพิสูจน์ว่าเราบริสุทธิ์ใจจริงๆ ไม่ใช่มาทำอะไรแบบนี้
แล้วจะทำยังไง เราไม่มีหลักฐานอะไรเลยนะ
มันก็ต้องมีทางที่ดีกว่านี้ ไม่ใช่มาทำอะไรแบบนี้ ทีหลังอย่าทำแบบนี้นะ
ก็ไม่รู้อ่ะ ตอนนั้นเสียใจอยู่
ณัฐภูมิกมลวัน
สวัสดีค่ะ
ตามครูไปห้องปกครองด้วย รูปนี้คืออะไร อธิบายให้ฟังหน่อยสิ
พวกเราไม่ได้ทำอะไรกันเลยนะครับครู มันเป็นเรื่องเข้าใจผิดกันนะครับ
มันไม่ใช่อย่างที่คุณครูคิดนะคะ พวกเราไม่ได้ทำอะไรกันจริงๆค่ะ
แล้วเรื่องจริงคืออะไร
คือตอนเย็นเมื่อวานหนูเป็นเวรทำความสะอาดห้องแลบวิทยาศาสตร์ค่ะ
แล้วหนูก็ถือถังน้ำจะไปถูพื้น ก็มีน้องผู้ชายวิ่งมาชน พอหนูกำลังจะเช็ดพื้น เพื่อนเขาก็วิ่งมาลื่นล้ม เสื้อเพื่อนก็เลยเปียกค่ะ เลยถอดตากไว้ แต่มีเสื้อข้างในนะคะ ระหว่างที่รอเสื้อแห้ง เพื่อนเขาก็ช่วยทำความสะอาด
เรื่องทั้งหมดก็เป็นแบบนี้แหละค่ะครู
ครูครับ ผมเช็คจากกล้องวงจรปิดแล้วครับสองคนนั้นพูดความจริง ผมพอจะทราบแล้วครับ ใครคือผู้กระทำผิด
โอเค งั้นไม่มีอะไรละ เธอกลับไปเรียนได้
พี่ตองคะหนูขอโทษด้วยนะคะ ไม่อยากให้เรื่องเป็นอย่างนี้จริง
ไม่เป็นไร คราวหน้าถ้ามีอะไรก็ถามก่อนแล้วกันนะ คนอื่นจะได้ไม่ต้องเสียหาย
เราเป็นคนทำให้พี่เขาเสียหายเหรอ การแชร์ภาพโดยที่ไม่มีการตรวจสอบเป็นเรื่องสนุก แต่ทำให้ชีวิตคนคนหนึ่งเสียหาย
หนูขอโทษพี่ๆและคุณครูด้วยนะคะ ขอโทษนะคะ เพียงแค่ปลายนิ้วของเราแทบไม่น่าเชื่อเลยว่าเกือบทำลายชีวิตของคนสองคน เขาคงเกือบตกนรกทั้งเป็นด้วยความสนุกคึกคะนอง ไม่คิดก่อนทำ จริงๆเราควรมีสติตรวจสอบความจริงและมีเหตุผล เพื่อให้สังคมของเรามีแต่ความสุขและน่าอยู่ตลอดไป
ก็หลังจากวันนั้นประมาณ 2-3 วันก็มีเพื่อนมาถามว่าผมได้ทำจริงหรือเปล่า ผมบอกภาพอะใช่ แต่ผมไม่ได้ทำ ผมไม่ได้ติดกล้องไม่ได้ทำอะไรทั้งสิ้น คือผมกลัวครับ ไม่อยากจะรู้จักใครเลย คือครั้งครั้งหนึ่งอะชีวิตผมเคยพังเพราะ สื่อโซเชียลครับ
คิดว่าสนับสนุนเรื่องของการเช็คก่อนแชร์ ดังนั้นเช็ค 3 อย่าง เช็คความจริง เช็คว่ามีเจตนาดีไหม เช็คว่ามีผลมีความสำคัญกับบุคคลอื่นที่ต้องรับรู้ไหม 3 เช็คนี้ฝากเอาไว้ให้ก่อนแชร์ ขอโทษทีหลังมันอาจจะไม่ได้ช่วยแก้ปัญหา